สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีเลยนะคะ วันนี้ก็มาในลุคที่แบบจัดเต็ม อยากจะบอกว่าวันนี้จัดเต็มทั้งขนตาด้าแต่งหน้าอีกนิดนึง <laughs> วันนี้ต้องจัดเต็มสักนิดนึงต้องสวย ก็คืออยู่ดีนึกออกไหมว่าก็อยากแต่งขึ้นมา บางทีเรามีสิวเยอะมาก คือหน้าเนี่ยมันก็ไม่ได้เนียน ก็คือก็อยากจะจัดเต็มบ้างอะไรบ้าง ผู้หญิงนะคะ วันนี้ก็อย่างที่บอกไปมาเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาสิวอักเสบกันบ้าง หลายคนเป็นสิว พี่หูยเนี่ยสิวมันขึ้นอยู่ดีมันขึ้นขึ้นขึ้น คือในตอนในช่วงนั้นเนี่ยคุณต้องสังเกตว่าคุณเป็นประจำเดือนหรือเปล่า kik ก็ไม่ต้องค่อยเครียดเท่าไหร่เพราะว่า kik เป็นประจำเดือนในช่วงนี้ นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาแก้ปัญหาสิวอักเสบด้วยกระเทียม ใครจะคิดว่ากระเทียมสามารถแก้ปัญหาสิวอักเสบได้ อยากจะบอกว่า คือเคยเป็นมาว่าอยู่ดีอ่ะสิวมันก็เกิดขึ้นมา แล้วเราจะทำยังไง แล้วมันเนี่ยจะขึ้นนานแค่ไหน จะต้องหายาตัวไหนเนี่ยมาทา หรือว่าถ้าถึงกับแบบว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับก็คงจะต้องไปพบแพทย์ผิวหนังเลยก็ว่าได้นะคะ อย่างเช่นคลินิก หรือว่าเวชสำอางพี่ยาตัวไหนที่เราคุ้นเคย หรือว่าไปที่ร้านหมอที่เราเนี่ยเคยไปทั่วๆแล้ว แต่ว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปเกี่ยวกับว่าวิธีรักษาแบบนั้นแบบนี้นะคะ วิธีนี้คือเราจะทำด้วยวิธีธรรมชาติโดยการใช้ของคู่ครัวของเรา คือคนไทยอยากจะบอกว่าก็น่าสนใจ คือของไทยเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรหรืออะไรมันก็ไม่ได้มีความสนใจน้อยกว่าชาติใดอื่นในอื่นในโลกเลย คือสาวๆคนไหนที่เริ่มที่จะมีสิวอักเสบนะคะ ก็รู้สึกกระสับกระส่ายกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันแปลกปลอมมาบนหน้าของเรา ลองเดินเข้าไปในครัวแล้วก็ลองหามาให้กันดูอย่างแรก อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกก็คือกระเทียมนั่นเอง กระเทียมเนี่ยมันสามารถที่จะกำจัดสิวได้เนื่องจากว่ามันมีส่วนผสมของซัลเฟอร์ และก็จะเป็นหนึ่งในยาที่สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้นะคะ และเชื้อโรคอื่นได้อย่างดีเลยทีเดียว อันได้จากว่าธรรมชาติเนี่ยคือการรักษาสิวด้วยกระเทียมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่าย แค่ปอกเปลือกกระเทียม แล้วก็หั่นกระเทียม นำน้ำที่ออกมาจากการหั่นมาทา น้ำเนี่ยคือกระเทียมเนี่ยมันจะมีน้ำก็นำน้ำที่มันแบบหั่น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 แล้วมันจะมีน้ำก็แตะแตะแตะมาทาบริเวณที่เป็นสิวอักเสบนะคะ ทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ 8-10 นาที แล้วก็ล้างมันออก ล้างมันออกด้วยน้ำสะอาดน้ำเปล่าๆนี่แหละก็เป็นอันว่าเสร็จจบ หรืออีกวิธีก็คือปอกเปลือกกระเทียม แล้วก็นำไปบดผสมกับน้ำอุ่น1ถ้วยก็คือผสมกับน้ำอุ่นเอาง่ายๆแล้วก็นำสำลีเนี่ยมาชุบน้ำที่ผสมแล้ว นำสำลีชุบน้ำที่ผสมแล้วก็คือนำสำลีมาชุบกับน้ำที่เราผสมกระเทียมกับน้ำอุ่นแล้วนั่นเองมาทาบริเวณที่ต้องการทิ้งไว้ให้แห้งเหมือนวิธีแรกทิ้งไว้ก็ประมาณ 8-10 นาทีแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดออกเป็นน้ำว่าเสร็จกระบวนการความงามของเราแล้วค่ะแต่ว่าการใช้กระเทียมเนี่ยถ้าทาผิวที่เป็นสิวนั้นเนี่ยมันไม่เพียงแค่กำจัดสิวเท่านั้น แต่มันยังช่วยกำจัดรอยจุดด่างดำจากสิวดำอีกด้วยมันดีมากนะคะและสิวหัวหนองก็ได้และมากไปกว่านั้นค่ะการที่บริโภคกระเทียมก็ยังช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสิวได้ นะคะใครที่ชอบทานกระเทียมเนี่ยมันไม่เป็นสิ่งผิดก็คือมันจะช่วยแก้ปัญหาของสิวได้กินกระเทียมดิบ ดิบทุกวัน วันละ3หัวเนี่ยในเวลา3เดือนจะช่วยทำความสะอาดกระแสเลือดทำให้การ ส่งออกซิเจน นะคะไปที่เซลล์ผิวได้ดีเลยไปที่เซลล์ผิวได้ดีขึ้นซึ่งก็จะช่วยแบบว่าจัดการกับสิวได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้สิวเนี่ยมันหายได้เร็วขึ้นใครเล่าจะไม่อยากให้ผิวสิวของเราเนี่ยมันหายจริงไหมแบบบางคนโอ้โหเป็นอะไรก็กุ้มตลอดเวลาเลยก็คือเราก็อยากจะหายเนาะใครที่แบบหน้าก็อย่างนี้อยู่แล้วนะมันก็ ถ้ายิ่งเป็นสิวมันก็ยิ่งดูไม่ดีมันก็ยิ่งดูไม่สวยมันก็ยิ่งดูหน้าไม่น่ามองเข้าไปใหญ่ทุกคนก็เลยต้องดูแลรักษาตัวเองนิดนึงนะคะเพราะว่าก็อยากจะให้ดูแลรักษาตัวเองเอาไว้คือเราไม่ใช่คนสวยแต่ว่า เราเป็นคนที่รักตัวเองนึกออกปะนะคะใครที่สิวขึ้นเนี่ยควรที่จะแก้ปัญหาสิวมาให้สิวมันหายเร็วๆหาว่ารู้สึกว่า คุณรู้สึกแบบว่าไม่ชินอ่ะมันไม่ชินกับกลิ่นกระเทียมเลยเพราะว่ากลิ่นกระเทียมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็คัดจมูกอาจจะใช้วิธีแช่กระเทียมที่บดแล้วในน้ำนมประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะก่อนดื่มนั้นเนี่ยจะช่วยในการที่ว่าขจัดกลิ่นของกระเทียมออกไปได้ในขณะที่ยังคงความสามารถ ในขณะที่ยังคงความสามารถของผลที่ได้ในการรักษาของกระเทียมไว้ได้อยู่นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะมาฟังศัพท์ภาษาอังกฤษที่มัน oh my god เดี๋ยวเราฟังดูนะคะ เราจะรู้ว่ามันคือเว็บอะไร Yes,
www.phuketbulletin.co.th.
ก็คือเว็บ Phuket Bulletin นั่นเองนะคะ วันนี้ขอขอบคุณเว็บนี้มาก www.phuketbulletin.co.th วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกับ jk kik ได้ใหม่นะคะ ได้ในวันหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Dot.